ผมชื่อเด็กชายศิววัฒน์มนทการศรีวงศ์ครับ วันนี้ผมจะมาขายต้นไม้ครับ ต้นไม้ คนละ20 บาทเลยนะครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายศิววัฒน์ครับ วันนี้ผมจะมาขายต้นไม้ ครับ ต้นไม้คนละ20หนูจะหัวเราะ สวัสดีครับ วันนี้ผม สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาขายต้นไม้ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายศิววัฒน์มนทการติวงศ์ครับ วันนี้ผมจะมาขายต้นไม้ครับ ต้นไม้คนละ10 บาทนะครับ จะได้เลยนะ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายศิววัฒน์ครับ วันนี้ผมจะมาขายต้นไม้ครับ ต้นไม้คนละ10 บาทเลยนะครับ แล้วก็พูดอะไรอีก สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายศิววัฒน์ครับ วันนี้ผมจะมาขายต้นไม้ครับ ต้นไม้คนละ10 บาทนะครับ เชิญเลือกชมได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายศิววัฒน์ครับ วันนี้ผมจะมา ขายต้นไม้ครับ ต้นไม้ ต้นละ10 บาทเลยนะครับ เชิญเลือกชมได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาขายต้นไม้ครับ ต้นไม้ ต้นละ10 บาทเลยนะครับ เมื่อกี้หนูลืมพูด สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาขายต้นไม้ครับ ต้นไม้ ต้นละ10 บาทเลยนะครับ เชิญเลือกชมได้เลยนะครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายมนทการติวงศ์ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อ เด็กชาย มนทการ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายศิววัฒน์มนทการติวงศ์ครับ วันนี้ผมจะมาขายต้นไม้ครับ ต้นไม้ ต้นละ10 บาทเลยนะครับ เชิญเลือกชมได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ